กล้อง
สบายดีก่อน
สบายดี
สบายดีเด้อ สบายดีตอนนี้เราอยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่ห้างอะไรลูก
อยู่ที่ กรุงเทพนะคะ ห้างไม่รู้ห้างขายกล้องอ่ะนี่ให้เบิ่งไปนี่บริการดีมากเลย
นี่
มาซื้อกล้อง DJI ให้ครูอ
นี่ทุกคน ได้แล้ว
ได้กล้อง
อ่ะ
DJI
นี่เนี่ยนี่โชว์ให้เขาดูหน่อยไอ
โอ้ เกือบ 20,000เลยนะ
อันเนี้ยติดนี่ไอไม่ใช่
อันไหนอะ
ไอที่เนี่ยสิ่งที่พี่ตะลึงอ่ะคือไอเนี่ยทุกคน
ตะลึงทำไมอ่ะ
คือแบบ พี่ไม่เคยเห็นอ่ะ ตัวเนี้ยพี่อ่ะใช้แต่
เหรอ
ทิชชู่ไงเช็ด
อ๋อเออเขาก็อยากอันนั้นให้เรานั่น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 มันก็มีนั่นแหละ
ใช่ ไปทางไหน
ไปเดินเดิน
นี่เราก็คุยไปด้วยอะ คือเราได้มาสองตัวเนาะตัวนี้เนาะ
อ่า
เอาใส่ไว้ แต่สีมันเหมือนกันเนาะของหนูกับของพี่อ่ะ
ใช่ใช่ก็เหมือนกันนั่นแหละก็อันเดียวกันใช่
300 300เท่าไหร่อ่ะ60
ไม่รู้360
เอานี่ขึ้นให้พี่หน่อยมันจะตก
โอ้ยขอเสียไทยมาเนาะมา
<laughs> ดีใจอะทุกคนตื่นเต้น ต้องขอบคุณเนาะ
ค่ะ
นี่บริการดีมากเลยเนาะใครอยากได้ก็มาซื้อได้
ใช่เป็นร้านนี้แหละค่ะพี่ทุกคนอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนาะห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวก็จะมีก็ให้อยากให้เรามีภาพที่ดีอะไรอย่างนี้เนาะ
<laughs> ที่ ใช่ ใช
ก็ขอ่บคุณมากๆเลยนะคะที่
ต้อง
เป็นสปอนเซอร์ให้ก็คือเป็นคุณพ่อบุญธรรมของนุ่นเนาะเพิ่น
ใช่
เอาจริงๆพี่ๆทุกคนเห็นใครก็เอ็นดูเอ็นดูเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยเพิ่นแบบ
ใช่
เขาแบบเป็นคนขี้สงสารอ่ะก็เลยแบบเห็นครูออยากได้กล้องอะไรอย่างงี้เพิ่นก็เลย
อืม
เอาไปก็เลยน้องนุ่นพาครูอมาเจอหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเอออยาก
<laughs>
จะซื้อกล้องให้อะไรเงี้ยเห็นแบบว่าไม่มีกล้องถ่ายอะไรเงี้ย่
ใช
แม่นก็
ดีใจมากเลยน้องนุ่น
ดีใจไหม
ดีใจสุดๆเลยอ่ะขอบคุณนะขอบคุณหนูแล้วก็ขอบคุณพ่อบุญธรรมของหนู ที่เป็นสปอนเซอร์ให้พี่อ่ะ
อ่ะเอาไมค์ก่อนนะ
ไหนไหม พี่ต้องขอบคุณน้องนุ่นนะแล้วก็ขอบคุณ พ่อบุญธรรมของน้องนุ่นที่เป็นสปอนเซอร์ให้พี่ โอ้ยพี่ สั่นอ่ะคือพี่แบบดีใจอ่ะตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นอ่ะดีใจน้ำตาจะไหลแล้วอ่ะคือแบบคนไทยเขาใจดีมากอะเนาะ
ใช่เข้าใจเข้าใจดีถ้าเราดีกับเราเขาก็จะดีกับเอ้ยถ้าเราดีกับเขาเขาก็จะดีกับเราเพราะว่าคนไทยอ่ะเขาไม่ได้แบบว่าเออแจกแยกโซนซันแล้วเขาไม่ใช่คนใจร้ายขนาดนั้นแต่ถ้าเราดีกับเราอ่ะเราไม่ลืมบุญคุณเขาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราดีกับเราเขาเอ้ยถ้าเราดีกับเขาเขาก็ดีกับเรา
อืม
ใช่คนไทยจะประมาณนี้แหละ
เนี่ยเขา ก็บอกว่า เขาบอกกับพี่ว่าเขาสงสารหนูเขาก็แบบอยากช่วยเหลืออยากสนับสนุนอยากให้ พวกเราได้มีแบบกล้องดีๆถ่าย
อ่า
อยากให้เราได้แบบ ได้ใช้เหมือนคนอื่นอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็อยากเห็นหนูได้เรียนที่เมืองไทยอะไรเงี้ยเขาคุยให้พี่ฟังเขาคือ
อ๋อ
ดีมากอ่ะน้องนุ่น
ใช่เขาดีเขา
พี่ไม่รู้จะขอบคุณยังไงอ่ะคือขอบคุณยังไงก็แบบไม่หมดอ่ะ
ไม่ คนไทยเขาใจดีจริงๆใจดีจริงๆพี่ๆทุกคนเราควรลงนะเราจะเดินมาเลยหาบันไดเลื่อนลงสิ เราก็เพื่อ
เมื่อกี้เราขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ใช่เราขึ้นมาแล้วเมื่อกี้เนี้ยลืมไปเลย
เราหลงแล้ว <laughs> นี่
ไป
เอาไหมมา
มา เอาไม้คืน
หนูพูดเลย เนี่ยทุกคน ได้กล้องตัวใหม่มา เดี๋ยวจะพูดติดๆขัดๆอีกเหมือนเดิม
โอ้ได้กล้องตัวใหม่มา
<laughs> ยิ่งกว่าเดิมไม่รู้เพราะว่าตื่นเต้นนะได้กล้องใหม่
ตอนนี้ครูออ
DJI ที่แบบ
เต้น
จะไม่ของน้องนุ่นจะเล็กกว่าของครัวจะใหญ่เนาะจอใหญ่ แล้วก็มีไม้สูง
ใช่ อุ้ยไม้สูงมากของครูออสูงมากคือว่าแบบดีอะเวลาถ่ายอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่เพราะเราเตี้ยเราต้องเอาแบบมีไม้สูงๆอ่ะน้องนุ่น <laughs> ชอบ
ใช่ชอบไหมชอบไหมแบบนั้นชอบไหมชอบมาก
ใช่ถูกใจอ่ะ
อ่านี่คือแบบ
เวลา
ถูกใจครูออเนาะอันนี้คือ
ใช่เวลาคือเหมือนอย่างที่พี่ ไปถ่ายคลิป อะไรนะที่ไปถ่ายอุบลอ่ะที่ งานแห่เทียนที่อุบลอ่ะ
อ่า
คือพี่อ่ะ เตี้ยไงแล้วก็ไปอยู่ข้างหลังเขาอ่ะพี่ไม่เห็น
อ๋อ เออ เวลาสงกรานต์นี่กล้องอยู่สูงเลยโอ้สะใจดี
<laughs> ใช
กล้องสูงอ่ะ
่ <laughs>
เออก็จริงนะพอ
คือนี้ มันกล้องมันอาจจะ ใหญ่อีกนิดนึงแต่ว่ามันดีที่แบบไม้มันสูงอ่ะน้องนุ่น
โอ้เราก็จะได้เห็นมุมสูงเนาะกันน้ำด้วย
แล้วก็มันก็กัน ใช่ กันน้ำด้วยใช่
โอ้ของครูออนี่กันน้ำด้วยรวมเกือบรวมทั้งหมดแล้วเกือบ20,000อ่ะ10,901 19,180 บาท
อ๋อมันได้ไอ้ที่เช็ด
ใช่ใช่ได้ที่เช็ดนั่นด้วย
สองตัว
แบบรวมๆทั้ง memory card อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่รวมทั้ง memory card ถ้าเราไม่โอ้ memory card ก็128นะเยอะนะ เยอะอยากจะถ่ายแล้วก็ถ่ายไปเลย
ใช่ เนี่ย
นี่นี่ระวัง
นี่เราอยู่ที่ห้าง ลาดพร้าวเนาะ
ห้าแยกลาดพร้าว
ห้าแยกลาดพร้าวทุกคน
เขาก็บริการดีนะพี่ๆทุกคนฮะร้านเนี้ยบริการดีเนาะ
ใช่ ใช่
แนะนำเรานั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็แนะนำว่าตัวไหนดีตัวไหน
ใช่ใช่
ใช้ดีถ่ายคลิปถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยเขาแนะนำเราดีอ่ะ
ใช่แต่ว่าของหนูมันจะก็จะแพงกว่ากล้องของหนูก็20,000แต่ว่า17,000พ่อหนูสั่งในออนไลน์19,000 19,000 19,000
กล้องเหรอ
19,000แต่ว่ากล้องของครูอ15,000 16,000 16,000หรือเปล่ารวมทั้ง memory card รวมทั้งอะไรก็หมื่น
ทำไม อ๋อของพี่อ่ะ16,000
เกือบ 20,000 16,000 ใช่ไหม
แล้วก็ ใช่เราเอาไอ้ที่เช็ด
แล้วก็ memory card แล้วก็
ใช่เราเอาเพิ่มหลายอย่าง
แล้วที่เซต ใช่
คือที่เช็ดสองอัน
ไม่ต้องเพิ่มอะไรหลายๆอย่างเนาะมันไม่ใช่แค่เอาแค่กล้อง
ใช่ ใช่
ราคาที่แบบมันถูกๆอ่ะมันก็แบบเขาพูดแค่กล้องอ่ะแต่อันนี้มันต้องมีขามันด้วยอ่ะ
ใช่ ใช่
ใช่ขากล้อง อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยหนูชอบที่แบบมันยาวๆอ่ะ
ใช่พี่ก็ชอบเหมือนกัน
ชอบมาก
ตอนแรกนะตอนแรกตอนที่เอาก็คิดว่าเอาแค่แบบเออมันกันน้ำได้อะ
อ่ะฮะ
ที่ไหนได้โหถอด อ่า
คือแบบมันอึ้งอ่ะเนาะ
ใช่
อึ้งไหมเลยอะไรโอ้มันยาวขนาดนี้เลยเหรอ
อึ้ง มันยาว ใช่คือดีกับตัวเรามากอะคือเราเตี้ยพี่บอกว่าเออ
อ๋อ
เราหลงหรือเปล่า
อ๋อออกเนี้ยออกเนี้ย
อ๋อข้างนอกมืดละ
มืดมืดจริง 1 ทุ่มครึ่งเรียกโบ๊ทกลับไม่จะได้ไว
ใช่
เพราะว่าไม่งั้น2 ทุ่มครูออกลับถึงนู่นก็ประมาณ สาม 2 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่ม
โอเคโอเค
ถ้าไม่เรียกโบ๊ทนะ เพราะต้องการพักผ่อนแต่ครูจะนั่งรถเมล์กลับก็นั่งแต่หนูจะเรียกโบ๊ทกลับเพราะหนูต้องการพักผ่อนไว
โอเคโอเค
พรุ่งนี้หนูทำงาน
อ้าว
ฮะ
เรามาถูกทางไหม
ถูกถูก
โอ้โหทุกคน พูดถึง
ค่ะตอนนี้น้องนุ่นกับครูออก็ซื้อกล้องอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะก็กำลังจะเตรียมตัวกลับนะคะพี่ๆ
มืดแล้วโอ้โห
กำลังจะเตรียมตัวกลับ วันนี้มี FC เพื่อนกับ
น้องนุ่น
อันนั้นมาแบบครูออก็จะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้น้องนุ่นพาไปหา
ป๊าด
เขาก็เลยซื้อกล้องให้ครูออด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ทุกคนนี่คือบรรยากาศภาพตอนกลางคืน
บรรยากาศตอนกลางคืนแถวลาดพร้าว
ลาดพร้าวเนาะ
ใช่ครูออก็จะกลับแล้ววันที่20 31ใช่ไหม
31
31ครูจะกลับวันที่ 31 น่าจะประมาณนั้นเนาะ
น่าจะประมาณนั้นอ่ะ ใช่
ไปเราหาทางลงแล้วเรียกโบ๊ทกลับดีกว่า
คือ มาอยู่ไทยเดือนกว่า
โคเห็นมือถือหนูไหม
มือถือ หนู หนูเก็บไว้ในกระเป๋าไม่ใช่เหรอ
หรอใช่ไหม
ดูก่อนที่ เดี๋ยว เมื่อกี้น้องนุ่นว่า
ว่าจะกลับไวจะไม่ไวเดี๋ยวหนูเรียกโบ๊ทแล้วนะครูจะเรียกโบ๊ทกลับไหม
ตอนนี้กี่ทุ่ม
1 ทุ่มหนึ่งเอ้ย 1 ทุ่ม 1 ทุ่ม
1 ทุ่ม ถ้ากลับ รถไฟรถเมล์
รถไฟฟ้าสายสีเหลืองอยู่นู่นต้องต่อรถไปอีกอ่ะ
เนี่ยทุกคน แท็กซี่ก็มีตุ๊กตุ๊กก็มีรถไฟก็มีรถเมล์ก็มีนุ่นรถไฟ ถ้ารถไฟก็ต้องขึ้นตรงนี้ห้าแยกลาดพร้าวไปซื้อตั๋ว นี่คือห้าง
ใช่ใช่ครูเราจะแยกย้ายกันตรงนี้นะ ค่ะ
นี่ทุกคน
อ๋อ
Kruอกับน้องนุ่นต้องแยกย้าย
อยู่ตรงที่ปักหมุดนะคะพี่ถึงยังคะ
นั่นนั่นถึงแล้วนั่นนั่นไง
อ๋อถึงตรงที่ปักหมุดแล้วใช่ไหมคะ อ๋อแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวหนูเดินไปนะคะเดี๋ยวหนูเดินไปป่ะครูเดินไปตรงใช่ใช่น่าจะตรงไหนนั่นแหละ
นั่นไง เห็นแล้วเห็นแล้ว นั่นใช่ไหม นี่เราต้องจบ
ตรงบันไดเลยนะครับ
อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะ
นี่เห็นไหม
BTS
เนี่ย
โอเคค่ะค่ะ
คันนี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ นี่ครูเขาอยู่ตรงนี้ ไป
เนี่ยมีแท็กซี่มีโบ๊ทมี
ไป
ไหนเขา
เขาอยู่ตรงนู้นฝั่งนู้น
อ๋อเหมือน โอเคเนาะทุกคนในที่สุดเราก็ได้เนาะเนี่ยต้องขอบคุณสปอนเซอร์เนาะพ่อบุญธรรมของน้องนุ่นเนาะที่ เป็นสปอนเซอร์ให้ Kruอวันนี้ขอแบบขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงอ่ะดีใจแบบตื้นตัน ใจอ่ะ คือไม่คิดไม่ฝันนะทุกคนว่าจะได้แบบ กล้องใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้น้องนุ่นมีอะไรอยากบอกไหมลูก
ก็คลิปนี้น้องนุ่นก็อยากจะขอบคุณคนไทยเนาะขอบคุณคนไทยที่ช่วยเหลือพวกเราสองคนแล้วก็ คลิปนี้น้องนุ่นกับของกับชิโจ้ไว้เพียงเท่านี้เด้อเพราะว่ารีบกลับบ้านแฮงพี่ทุกคนดึกแล้วคลิปนี้นุ่นกับของกับชิโจ้ไว้เพียงนี้เท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะแล้วก็ฝากสนับสนุนพวกเราโดยการบุกกดคำโฆษณาเด้อจ้า ฝากไปติดตามซองน้องนุ่นสาวลาวในเด้
บาย
อ ไปกูได้กองใหม่แล้วบัดนี้
<laughs>